วันที่ สี่ กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันชาติสหรัฐนะครับ หรือ Independence Day ซึ่งเป็นวันที่อเมริกาเขาประกาศอิสรภาพ แล้วก็ก่อตั้งประเทศขึ้นมา วันนี้เราเลยจะมาทำความรู้จักกับตราประทับของประธานาธิบดีสหรัฐ หรือที่เรียกว่า The Great Seal of the United States ที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับว่ามีความหมายสื่อถึงอะไรบ้าง ตราประทับของอเมริกานะครับก็เป็นตราที่ประธานาธิบดีจะใช้ประทับในเอกสารสำคัญ อย่างจดหมายแต่งตั้งบุคคลสำคัญ หรือการทำสัญญานะครับกับประเทศต่างๆ สิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับเป็นรูปนกอินทรีซึ่งเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกานะครับ โดยนกอินทรีที่เราเห็นนะครับเป็นสายพันธุ์หัวล้าน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบได้ในทวีปอเมริกาเท่านั้น แล้วเราจะเห็นนะครับว่าที่กรงเล็บของนกอินทรีทั้งสองข้าง จะมีการจับถือ กิ่งใบมะกอกอยู่ข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะถือลูกธนูจำนวน สิบสาม ลูก ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของ สิบสาม รัฐที่ช่วยกันก่อตั้งประเทศอเมริกาขึ้นมาในตอนแรก แล้วก็ลูกธนูนะครับยังสื่อถึงอาวุธในการทำสงครามเพื่อปกป้องตัวเองด้วย ที่น่าสนใจนะครับก็คือเราจะเห็นว่านกอินทรีจะหันหน้าไปทางขวา เป็นสัญลักษณ์นะครับที่แสดงให้เห็นว่าอเมริกาจะเลือกเส้นทางของสันติภาพก่อนเสมอ แล้วจะใช้อาวุธซึ่งก็คือลูกธนูนะครับในการป้องกันตัวเองก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้น ส่วนที่กลางตัวของนกอินทรีนะครับ เราจะเห็นเป็นภาพสี่เหลี่ยมนะครับคล้ายๆกับธงชาติสหรัฐ ซึ่งก็คือโล่นะครับ แล้วในโล่นี้ก็จะมีแถบสีขาวกับสีแดงรวมกันทั้งหมด สิบสาม แถบ แถบสีขาวสื่อถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ส่วนแถบสีแดง สื่อถึงความกล้าหาญ แล้วก็ที่จะงอยปากของอินทรีนะครับ ก็จะคาบม้วนกระดาษอยู่ม้วนหนึ่ง ซึ่งมีข้อความเป็นภาษาลาตินนะครับ ที่มีความหมายว่า from many to one ก็หมายถึงรัฐหลาย ๆ รัฐที่รวมกันมาเป็นประเทศประเทศเดียว แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ในวงกลมนะครับที่เป็นดวงดาวทั้งหมด สิบสาม ดวง ก็สื่อถึงรัฐ สิบสาม รัฐนะครับที่ก่อตั้งประเทศอเมริกาขึ้นมาในตอนแรก ในตอนแรกตราประทับของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้ซะทีเดียว แต่ว่ามีการปรับการออกแบบนะครับให้มีความทันสมัยแล้วก็เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น จนกลายมาเป็นตราประทับแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ครับ